สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปิ๊ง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 
ต้อนรับแชมป์สมัยที่ ยี่สิบ
เย้
เย้ นี่ครับ
ให้เกียรติเขานั่งกลางเลย
กระดิ่งแชมป์กระดิ่งแชมป์
ให้เกียรตินั่งกลางกันเลยวันนี้
วันนี้คุณเป็นอะไรนะคะ
เป็นแชมป์
โอ
โอ้้
<laughs>
ย
ไม่ค่อยจะใส่เสื้อมาอวดกันสักเท่าไหร่เลยนะคะ
ไม่จริงๆไม่ได้ตั้งใจที่ใส่มาจัดรายการ
ยังไงคะ
คิดว่ามีพิธีกรครบแล้ว คือตั้งใจว่าจะเอาเสื้อตัวนี้เนี่ยมาใส่วิ่ง
อ๋อ
อ
ออกกำลังกายตอนืเลิกงานตอนเย็น
ม
ก็คือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามก็อยากจะใส่ในช่วงนี้
อ๋อ
ใส่ไปไหนก็ไม่อายใคร
โอ้โห พูดงี้
เจ็บ
พูดอย่างงี้ <laughs>
เจ็บมาถึงฝั่งนี้ที่เสื้อไม่ได้ใช้ เพราะว่าไม่กล้าใส่อ่ะแต่ต้องให้เขาปีนี้นะคะก็เรียบร้อยไปแล้วนะสำหรับพรีเมียร์ลีกปีนี้ก็ปิดฤดูกาลไปแล้วนะคะ
ครับ
ก็จริงๆรู้อยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลเป็นแชมป์แต่เมื่อ
ครับ
ใช่
วานนี้ก็รับธงรับถ้วยอะไรกันไปเรียบร้อย
เมื่อวานเป็นเป็นแมตช์สุดท้ายของ
อือหือ
ใช่
ฤดูกาลแล้วก็เตะในบ้านแล้วก็พร้อมที่จะชูถ้วย หลังจากที่ก่อนหน้านั้นอ่ะ
อืม
อ่ารู้ผลมาก่อนแล้ว
ใช่
แล้วก็
เหลืออีกสี่นัดแต่ไม่ชนะ
แล้วก็เลย
ก็แชมป์ไปแล้ว
เลยนะ
เออ ก็คือปล่อยปล่อย
ปล่อยจอ
ไฟ
จอย
ย
จอย
ปล่อยจอยนะ
<laughs> เป็นแบบ
ไม่มีภาพซ้อม
คะ
ใจดีแจกแต้มให้เพื่อนๆ
ไม่ไม่ ไม่มีภาพซ้อม
<laughs> มี
นู่น
มีแต่ภาพ
แต่ภาพ
ไปอยู่ดูไบนู่น
ปาร์ตี้
ไปอยู่ดูไบ
ปาร์ตี้เออฉันร้องเฮฮาอะไรแบบนี้
<laughs>
แต่
ไปเลี้ยง
เต็ม
เมื่อคืนนี้
ส่ง
เหนียว
ก็เกือบเกือบที่จะงานกร่อยเหมือนกันนะ
เออ ตอนแรกก็คิดว่าหน้าสุดท้ายก็ไม่เอาเหมือนกันเหรอ
คือแชมป์ก็ได้แล้วจริงๆแต่ว่า
เออ
อา
คือเตะในบ้านเป็นนัดสุดท้ายเนี่ยควรที่จะให้เกียรติตัวเองให้เกียรติแฟนบอล
เออให้
อืม
moment อะไรอย่างนี้หน่อย
อย่างน้อยๆก็ไม่ต้องแพ้แต่โดนตั้งแต่นาทีที่เก้า
เออ เนี่ยงงเลยแบบว่าเอางี้เลยเหรอ เอางี้เลยเหรอ จะปิดฤดูกาลแบบนี้เหรอ
แล้วนาทีเจ็ดสิบเหลือสิบตัวอีก
ยังไงคะเออ
เกือบจะหลับแต่ก็กลับ
แต่ก็ได้ซาลาห์มาช่วย
แต่กลับมา
อ
มาได้เพราะ
ได้นะ
า
ว่า
คะ
โมซาร่าครับบังโมครับคิ
อา
นาน
งโม
เอาแต่ถ้าย้อนไปตอนเริ่มเกมอยากพูดถึง moment ก่อนเริ่มก่อน เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นภาพที่หาดูได้ได้ได้ง่ายๆนะคุณผู้
อืม
ครับ
ชมการที่แชมป์เขามาเจอกับแชมป์คือตามธรรมเนียมอะถ้าเกิดว่าใครที่ได้เป็นแบบแชมป์ไปแล้ว
อ่า
รู้ล่วงหน้าไปแล้วก็จะมีการตั้งแถวปรบมือ
ใช
คู่แข่ง
ให้
่อา
ต้องมาตั้งแถวเกียรติยศ
อ่า
อา
ปรบมือให้นะครับ
แต่อันนี้เป็นแชมป์ทั้งคู่ไง
ก็คือลิเวอร์พูลนี้ได้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครั่บส่วนคริสตัลพาเลซเนี่ยก็ได้
ลิเวอร์พูล ใช
แชมป์เอฟเอคัพ
แชมป์เอฟเอคัพ
เออเรา
อืม
ผู้ปราบแมนซิตี้ของพี่เอ็ก
ยังคุยกันเล่นๆเลย
เอ
เออ
ไปไหน
พี่เอ็กหายหายพี่เอ็กไม่ไหวแล้วนะ
อ ตอนแรก ตอนแรก คริสตัล พาเลซ ก็ตั้งแถวให้ลิเวอร์พูลก่อน
ตั้งแถวก่อน
ครับ
อา ตบมือให้กับ
อืม
ตบมือแล้วพอลิเวอร์พูลเดินผ่านไปเนี่ยก็ตั้งแถว
แชมป์ ใช่
รอรับแชมป์เอฟเอ
อืม
โอ้โฮ
ใช่
คัพอีกเป็นภาพ
น่ารักนะ
น่า
ที่แบบ
เอ
รัก
น่ารักอบอุ่น
อ
โอ
นะครับเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันระหว่างแชมป์
้ ถูกต้อง
และแชมป์
กับแชมป์
เออ
มีถ้วยทั้งคู่ เราเป็นคนมือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
ไม่มีถ้วยไม่มีอะไร
คืออโมริมบอกว่าต้องให้เวลาเขา
เออ
อืม
ฤดูกาลหน้าเอาใหม่เดี๋ยวเขาจะโล่สักประมาณสิบตัว
เออ
อื
ก็งง
ม
มากกว่านั้นก็เป็นไปได้นะ
ก็ต
เพราะว่าตอนตอนคุมอยู่ที่โปรตุเกสเนี่ยเขาลบไปยี่สิบกว่าตัว
ไม่แน่นะ ยี่สิบกว่าตัวยี่สิบกว่าคน
แล้วเอา ตังค์ที่ไหนไปซื้อตัวใหม่คะ?
ก็ขายไงคะ
<laughs>
ขายก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยซื้อเอาก่อนที่จะไปพูดถึงแมนยูหรืออะไรแบบนี้ เดี๋ยวว่าเรามาไล่ดูผลสรุปของ
อา
ในพรีมเอ่อซีซั่นนี้กันดีกว่าว่าทีมแต่ละทีมเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
พรีเมียร์ลีก
ครับ
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลแชมป์อาร์เซนอลรองแชมป์เป็นปีที่สาม
ใช่
ก็คือสองทีมนี้ลอยลำได้ตั๋วยูฟ่าเรียบร้อย แต่ที่ยังชิงกันอยู่ก็คืออีกสามใบที่เหลือนะ
แบบ ใช่ อันดับ สามสี่ห้านี่ก็โอ้โฮ
ก็คือตั้งแต่อันดับสามถึงอันดับหกเลยนะตอน
ใช่
ใช่
แรกอ่ะเพราะว่าคะแนนนี่
สูสีมาก
มันห่างกันแต้มเดียวแล้วก็เท่ากันแล้วต่างต่างกันที่ลูกได้เสียนะครับแต่เมื่อคืนเนี่ย
อืมอืม ใช่
แมนยูก็เตะตัดขาแอสตันวิลล่า
ก็งงเหมือนกันมาฟอร์มไหน
โอ้โฮ
อะไร ยังไง อยู่ดีๆ ก็ฮึบขึ้นมาเฉยไอ้ใจเราเนี่ยคิดว่าแบบคงไม่เอาแล้วแบบว่าเหลวเป๋วเสียใจอะไรอย่าง
โอ้โฮ
ไม่ก่อนหน้านั้นที่เขาก่อนก่อนจะชิงยูโรป้าไง
นี้แต่อยู่ดีๆ ก็แบบกลับมา เออ
เขาก็ทิ้งในลีกเพื่อจะเอาตัวสดๆไปเตะยูโรป้าพอยูโรป้าไม่ได้นัดสุดท้ายเตะในบ้านก็เอาหน่อย
ใช่ ไม่ไม่เล่นอย่างนี้ตอนยิงชิงยูโรป้า
โอ้โฮ
งงงงหนัก
แต่ แต่ก็ไม่ง่ายนะเมื่อวานขนาด แอสตัน วิลล่า เหลือ สิบ ตัว ก็เล่นตั้งบทอยู่ตั้งนานกว่าจะได้นะ
ใช่ใช่บทอยู่ตั้งนาน มันไม่คมไงแต่ว่าพอเปลี่ยนประตูแล้วยังไงคะ
โอ้โฮแบบ
ประตูก็เกือบพลาดเหมือนกัน
<chuckles>
เป็นมือสองก็แบบ
โอ้โฮ
โอ๊ยตายละ
โชคดีเรียกว่าโชคดีมากลูกนั้น
คือประตูทีมนี้เขาขยันทำคอนเทนต์
เออจริง
คอนเทนต์วิ่งเข้าหาตลอดเลยนะทั้ง
เออไม่แปลกใจ
ทั้งโอนาน่า
อานา ลงบายินดี
ไม่แปลกใจที่พอมันมีผลว่านักฟุตบอลยอดแย่ของปีนี้ออกมาแบบโอนาน่าติดแน่นอน แบบไม่ต้องสืบแบบไม่ต้องเปิดขึ้นมาดูเลยแบบรู้เลยว่าโกเนี่ยต้องเป็นใครแมนยูแน่ๆ
เขาจะรู้ตัวไหมเนี่ย?
เขาก็คงน่าจะรู้รู้หน่อยนะ
ในฐานะแฟนบอลนี้ยังต้องการเก็บไว้ไหม
ไม่
ให้โอกาส
โอ้โฮ <laughs>
ไม่เปลี่ยนเธอขอใหม่ได้ไหมขอใหม่เถอะ
เผื่อ เผื่อเผื่อฤดูกาลหน้าเขาร่างทองไงครับ
อย่าเลยไม่เผื่อแล้วคือจริงๆไม่ใช่คนที่แบบ ไม่ไม่ไม่ได้เรื่องเลยนะบางบางลูกที่ไม่น่าจะเซฟได้ดันเซฟได้แต่ว่าการพลาดอะไรง่ายๆอ่ะมันเจ็บกว่ามันรู้สึกว่าไม่ควรให้อภัยอ่ะ
ก็คือประมาณว่า ลูกยากเซฟได้ลูกง่ายปล่อยตุง
เออ
เออ แล้วแบบโอ้สุดจะคว้าทั้งๆที่มันดูน่าจะคว้าได้แล้วก็เป็นแบบลูกสำคัญสำคัญอย่างเช่นอีลูกที่แบบทำให้
นัดชิงใช่ไหม
ใช่หลุดยูโรป้าไปอะไรอย่างเงี้ย
มีคนเขาวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดว่าเป็นนายประตูคนอื่นๆเนี่ย
อืม
จังหวะนั้นเนี่ยมันต้องมีปฏิกิริยาที่เร็วแล้วก็สามารถที่จะปัดที่จะควักออกมาได้ทัน
เร็วกว่านี้ ถูกต้อง
แต่เขาแบบเน้นขาอยู่แล้วไง ก็เราต้องการเขามาเพื่อจะเปิด
ใช้เท้า
ขายออกไปเลยเหรอ
ลูกไง เราไม่ได้ต้องการมาให้เขาเซฟใช่ไหม <chuckles>
ออกมาตั้งเตะมาเตะอย่างงี้นะ
งั้นไม่เอาบรูโน่ เฟอร์นันด์มาเป็นประตู
เออ
<laughs> ไม่ต้องรับครับใช้เท้าอย่างเดียว
เอ อนะอ่ะเอาอีกทีนึงว่าสรุปแล้วอีกสามทีมเนี่ยมีใครบ้างวกเข้าแมนยูอีกแล้วนะคะก็จะมีแมนซิตี้นะที่ได้มาเป็นอันดับที่สามเพราะว่าก็เอาชนะเอ่อเมื่อวานนี้ชนะไบรตันมานะ
ชนะฟูแลม
ใช่ อา
ฟูแลมฟูแลมไปนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรแล้วก็เชลซีหลังจากที่เรา
กลับมา top four
อืม
เจอฟอเรสต์ไปเป็นยังไงคะแพ้เลยฟอเรสต์ดิฉันก็เชลซีชนะฟอเรสต์นะคะก็เป็นอันดับที่สี่แล้วก็แปลกใจมากที่ทั้งนิวคาสเซิลกับแอสตันวิลล่าแพ้ทั้งคู่
แต่ว่านิว
แต่ว่าลูกได้เสีย
แต่ว่าโชคดี
คาสเซิล
ดีกว่า
ได้ไป
อืม
ใช่
ยู ซี แอล นะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยทางพรีเมียร์ลีกได้
ใช่ค่ะ
ครับ
โควต้าห้า
ห้า
ห้า
ทีม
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 แล้วก็บวกหนึ่งก็คือ
ใช่
อันดับสิบเจ็ด
ท็อตแนมฮอตสเปอร์
เบอร์
<chuckles>
ที่ชนะแมนยูและคว้าแชมป์ยูโรป้า
โอ้โฮ
คือมันอยู่ในตำแหน่งที่ควรจะเป็นแมนยูแต่มันกลายเป็นสเปอร์ไปอะนะคะทั้งๆที่เขาอยู่ท้ายตาราง
โอ๊ย
ก็เลยได้ไปถ้วยยุโรปเนี่ย
เลยตำแหน่งที่แบบ อีกนิดนึงอะ
ตัวใหญ่
ใบใหญ่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่
เออ
ก็ต้องดีใจกับซนอย่างเดียวแหละที่
ก็คือของของพรีเมียร์ลีกนี่หกหกทีม
ใช
ก็คือลิเวอร์พูลอาร์เซนอลนะครับแมนซิตี้เชลซีนิวคาสเซิลแล้วก็สเปอร์
่ นิวคาสเซิล
สเปอร์
อืมก็ได้ไปแล้วก็นิวคาสเซิลเองก็มีถ้วยติดไม้ติดมือด้วยสำหรับฤดูกาลนี้
นะครับ ส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนถึงเกือบ
อืม
เกาะเรียกว่าเกาะอยู่อันดับ
เกือบท้ายๆที่อยู่อันดับสองสาม
มาดี
ต้น
มาตลอด
ตลอดเลย
ตาราง
เนี่ย
นะ
หัวตารางมาตลอด
สุดท้ายก็ไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าได้ไปยูโรป้าแทน
เออ
ใช
เพราะว่าจบ
่
มาแผ่วไป
ในลำดับที่หกนะฮะ
เออนะครับเออคอนเฟอเรนซ์เลยหรือเปล่าคอนเฟอเรนซ์เลยคนที่ได้ไปยูโรป้าคือแอสตันวิลล่า
คอนเฟอเรนซ์
เพราะว่าเป็นแชมป์เอฟเอครับ
กับพาเลซ
เออ
ไม่ถ้าถ้าเกิดว่าจะได้ไปเนี่ยต้องไปเชียร์เชลซี
อืม
ให้ได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์
อือฮึ
อืมเอามันก็จะเลื่อนตืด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 ขึ้นไป
เพราะเชล ใช่ทางทางฟอเรสต์ก็จะได้ไปยูโรป้าแทน
อ่าก็ต้องรอยังต้องรอผลคู่เชลซีอีกนะคะเอาเชลซีเขาก็ติดปีกกันละ
ครับนอกนอกจาก นอกจากแชมป์ลิเวอร์พูลที่ได้แล้วเนี่ยฤดูกาลนี้ยังมีสถิติอีกมากมายของ
ค่ะ
อือฮึ
สโมสรแล้วก็ของโดยเฉพาะของโมซาลาห์
อือฮึ
อืมอ่ะ
เป็นทั้งดาวซันโว
กวาด อา
ใช่
ได้รองเท้าทองคำของพรีเมียร์ลีกนะครับเพราะว่าเป็นดาวซันโวแล้วก็ได้ผู้เล่นยอด
อืม playmaker
ยอดเยี่ยม
เยี่ยมประจำ
อืม
อือฮึ
ฤดูกาล
แอสซิสต์เยอะที่สุด
แอสซิสต์เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ดาวซันโวเยอะที่สุดแล้วก็เมื่อคืนนี้ยังทำสถิติเทียบเท่ากับ
เตะได้เยอะที่สุด
อ่าอะไรนะ อลันเชเลอร์
ที่ยิงเพิ่มได้
นะครับที่บอกว่าในหนึ่งฤดูกาลเนี่ยสามารถที่จะทำให้มีอ่ามีส่วนในการทำประตูนะครับเยอะที่สุดนั่นก็คือ
อ่า
สี่สิบเจ็ด ประตู เพราะว่าโมซาลาห์เนี่ยปีนี้ทำไป ยี่สิบเก้า ประตูแล้วก็สิบแปด
อืม
แอสซิสต์
assist
นะครับ
เรียกว่าเหมาดีกว่า มีกี่รางวัล
อืม
พี่โมกวาดหมด
คว้าหมด
ก็ตั้งแต่ย้ายมาเขาก็ทำสถิติส่วนตัวแล้วก็ทำลายสถิติแล้วก็ทำสถิติของสโมสรอยู่อยู่แทบจะทุกปีเลยนะ
ใช่ แล้วก็ยังอยู่ต่อไปด้วย ก็ลุ้นกันในปีต่อ ๆไป
แต่ว่าอลันเชเลอร์นี่ถ้าเกิดว่าพูดถึงที่เขาทำ สี่สิบเจ็ด อ่ามีส่วนร่วมในการทำประตู สี่สิบเจ็ด ประตูในหนึ่งฤดูกาลเนี่ยตอนนั้นอลันเชเลอร์เนี่ยแข่ง
อืม
สี่สิบสอง นัด
อืม
แต่โมซาลาห์แข่ง
อืม
สามสิบแปด นัด
อืม
เออ โอ้ ก็ต่างกันหลายนัดอยู่ ต่างกันเยอะอยู่เออนะ
ต่างกันอยู่ สี่นัดอยู่นะ
พูดถึงบรรยากาศการรับถ้วยของลิเวอร์พูลเมื่อคืนนิด
ครับ
โอ้โหก็
นึง เรียกว่าบรรยากาศแบบอบอุ่นมาก
อบอุ่นชื่นมื่นนะครับ
ทั้งผู้จัด ผู้จัดการทีมสมัยก่อน
อืม
นักเตะอะไรอย่างงี้มากันหมด
เจอร์เก้นครอปเข้ามา
อืมยิ้มแบบเมื่อกี้ภาพยิ้มแบบฟันขาวครบ
สตีเวนเจอราร์ดก็มา
สามสิบหก ซี่เลยค่ะ
หน้าสนงสนามนี่เรียกว่า โอ้โห แฟนบอลจุดพลุฉลองกันใหญ่
เออ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่คนเขาสนใจก็คือเทนต์
เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เพราะว่าเป็น
เรื่องของเทรนต์
ว่า
นัดสุดท้าย
ใช
ใช่แล้ว
นะครับที่
่
ก็
จะอยู่ในทีมแอนฟิลด์แล้วก็อยู่ในทีมของลิเวอร์พูล
แล้วก็ก่อนหน้านี้หลายๆนัดที่ลงมาโดนแฟนๆโห่ตลอด
อืม อืม
น่าจะนัดนัดนัดก่อนหน้านั้นนัดที่แล้วไม่ได้ลง
ใช่ใช่
ใช่
นัดที่เสมออาร์เซนอลนะครับที่ลงมาแล้วก็โดนแฟนบอลโห่นะครับเนื่องจากว่าแฟนบอลเขา
อืม อืม
จะยะ
ก็ทั้งเสียดายแล้ว
อืม
มันเจ็บปวด
ใช่
ก็เสียใจแหละเพราะว่าก็คือจากจาก
ใจอ่ะอืม
เด็กปั้น
ลูกหม้อ
สโมสรไปแบบไปฟรีอ่ะ
อา อืม
เออ
free agent นะครับเพราะว่าแทนที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำมาให้
เด้ง
อืมอืมเพราะฝีมือเขาก็ไม่ธรรมดา
สโมสรหน่อยแต่ว่า ด้วยด้วยเส้นทางของเขาเนี่ยเขาก็สำเร็จมาหมดแล้วนะ
อืม
ติดทีมชุดใหญ่ก็แล้วก็คืออยู่กับทีมตั้งแต่อายุหกขวบ
อืม
ตอนนี้ยี่สิบหกก็คือยี่สิบปีเต็ม
ใช่ แล้วก็คว้าแชมป์กลับให้กับสโมสรได้
อือฮึ
คว้าแชมป์ได้ทุกแชมป์แล้ว
แล้ว อืม
สโมสรโลกก็ได้
เออ
แชมป์แชมเปี้ยนลีกก็ได้เอฟ
พรีเมียร์ลีกก็ได้
เอ คัพ
อืม
คาราบาวคัพ
อืม
พรีเมียร์ลีกได้มาหมดแล้วก็คือบางครั้งเนี่ยนักเตะมันก็ถึงจุดอิ่มตัวมันก็
อือฮึ
อืม
ใช่
ต้องการไปหาความท้าทายใหม่ๆ
ท้าทายใหม่ๆ อะไรแบบนี้
นะครับ
แต่ก็เข้าใจคนที่รักเนี่ยมันก็จะเป็นความรู้สึกเหมือนแบบอกหักหรืออะไรแบบเนี้ย
แล้วก็ ใช่ อืม
ซึ่งจริงๆอ่ะ เขาถ้าเกิดว่าทำเพื่อทีมมาขนาดนี้มันน่าจะมีโมเมนต์ในการอำลาดีๆกับแฟนบอลแต่กลายเป็นว่า
แต่ว่า
ตรง
เมื่อเมื่อ
แต่
กันข้ามเลย
คืนเนี่ยเมื่อคืนนี้อบอุ่นเลยเพราะ
เมื่อวานโอเคเลยใช
อืม
่
ว่าแฟนบอลทุกคนเนี่ยปรบมือนะ
ใช่
ใช่
ครับแล้วก็แสดงความรักความอบอุ่นให้ถึงกับเทนเนี่ยน้ำตา
อืม
น้ำตาซึมอืม
ไหลเลย
คือจริง
ร้องไห้จูบตราสโมสรเพราะเขายังรักและ
มัน
ใช่
เออใช
ผูกพันอยู่
ใช
่
่
คือมันอดเสียดายแทนเขาไม่ได้ เพราะว่าจริงๆอ่ะมันควรจะมีภาพแบบเนี้ยตั้งแต่มาเรื่อยๆอ่ะ เขาจะได้เหมือน
ครับ
เหมือนมีพิธีอำลาในสนามเพราะว่าเขาไปอำลากันที่ที่ซ้อม
อือฮึ สนามซ้อม
อืม
เออแบบมอบทรงมอบเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าไม่มั่นใจว่ากลัวว่าเดี๋ยวถ้ามาอำลาในสนามแบบ ฟีลลิ่งในสนามมันจะเป็นยังไงกันแน่เนี่ย
กลัวว่าจะมีเสียงโห่เหมือนตอนที่ลงเล่นแมตช์ที่
ใช่ เออ
สามสิบห้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็เมื่อวานตอนชูถ้วยก็ยังดูลุ้นอยู่ว่า
อืม
เฮ้ย ตอนเขาชูเนี่ย
เสียงมันจะเป็นยัง
ยัง
มันจะ
ไง
ยังกล้าๆ
เป็นยังไง
เนาะ
ใช่
กลัวๆอยู่ยังเขินๆอยู่แต่
เออ
เทนต์ก็คงจะใจตุ้มๆต่อมๆว่าแบบ
ว่าพอ
เฮ้ย ยังไงดี
อื
แต่โอ
ม
พอพอได้รับบรรยากาศที่แบบเป็นครอบครัวของ
เค อือฮึ ใช่
อืม
ของแฟนบอลเนี่ยก็ทำให้เทรนต์นี่ถึงกับน้ำตาไหลเลยร้องไห้ไม่
น้ำตาไหลเนาะเออ
ใช่
หยุดเลย
เขาก็รักและผูกพันกับสโมสรถึงแม้ว่าจะต้องออกไปก็ตาม
นะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ต่างประเทศที่ก็คึกคักแต่ว่าบ้านเรา
ใช่อันนี้ที่รอบ ๆ แอนฟิลด์ อืมบ้าน
บ้านเราก็คึกคักไม่แพ้กันใช่ไหมคะ
โอ้โฮ
เมื่อวานนี้แทบจะทุกจังหวัดเลยมั้งฮะ
เมื่อวานใช่ โอ้โฮ
เออพร้อมใจกันเฉลิมฉลองโอ้โห
โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยโอ้โห
แทบจะทุกร้านอาหารโอ้โฮ
แดงไปหมดเลย เนี่ย
สาวกหงแดงก็ร่วมใจกันนะครับเอารถแห่เอาอะไรครับ
นัดรวมตัวกัน
ใช่อันนี้ที่กาญจนบุรี
ออกมาแห่
ใช่ค่ะโอ้โฮ
อื ม
มันแบบยังไงคะ
นี่
ความรู้สึกของแฟนหงส์ในการอัดอั้น
มันอัดอั้นที่ห้าปีที่แล้วอ่ะ
รอบที่ ก็ไม่ได้
คือ
มัน
ฉลองนะ
คือห้าปีที่แล้วได้แชมป์แต่ว่า
ไม่ได้แบบนี้
อะฮะ
เออ
ตอนนั้นมันเป็นโควิด
ใช่
มันจะฉลองสนุกสุดเหวี่ยงแบบนี้ก็ไม่ได้แต่ว่าปีนี้เนี่ยทุกอย่างมันเปิดหมด
อืม
เต็มที่อืม
แล้วมันก็ก็เต็มที่แล้วก็เป็นแชมป์สมัยที่ยี่สิบเทียบเท่ากับแมนยูแล้ว
อืม
ค่
อืม
ไม่ต้องล้อกันแล้ว
ะ เออ
อา
<laughs>
ค่ะ
นะฮะก็โอ้โหนี่
อันนี้ที่บ้านของพี่ประเทืองนะคะ
เนี่ย
นี่ก็แฟนลิเวอร์พูลตัวจริง
เออ
จัด
แฟนแบบ
นิมนต์นิมนต์
ทำบุญ
กรีดเลือดออกมาเป็นคำว่าลิเวอร์พูลเลยอ่ะ
จัดทำบุญบ้าน
ทำบุญบ้านแล้วเขา
ฉลอง
เออ
นิมนต์นิมนต์หลวงพ่อนิมนต์พระมาเนี่ยแล้วก็
แชมป์พร้อมกัน
backdrop ไอ้เป็นผ้าเป็นฉากหลังเป็นผ้า
ใช่ผ้าม่าน
เป็นลิเวอร์พูล
ของลิเวอร์พูลหมดเลย
เนี่ย ๆ ๆเดี๋ยวดู
ละเออเนี่
แล้ว
สังเกตโอ๊ย
ยดูดิ
ไม่ไม่ถงไม่ถามอาตมาสักคำเลยว่าเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยหรือเปล่า
เออ ถ้าเกิดว่าอาตมาเนี่ยเป็นแฟนแมนยูหมายถึงว่าอาจจะเคยเป็นแฟนแมนยูเนี่ยก็คงกำตาลปัตรแน่นอยู่
<laughs>
โอ้โฮ ดูแล้วบรรยากาศ
โอ้
โอ้โฮ คนที่ไปร่วมงานนี่ก็พร้อมใจกันใส่เสื้อลิเวอร์พูลไปหมดเลยนะนี
อืมอ่ะแล้วคุณได้ไป่แห่ไปฉลองอะไรกับเขาไหมเนี่ยอย่างที่กรุงเทพเขาจัดกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ที่สยามอะไรอย่างนี้
อ๋อ ไม่ได้แห่เลยครับเมื่อวานนี้ก็แห่ตั้งแต่เซ็นทรัลเวิลด์มาที่
อืม
ใช่
แดนเนรมิต
อือฮึ
ดูแต่ทางโซเชียลโซเชียลอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ทำงานเข้าเวรเป็นแอดมินอยู่ที่ช่องเจ็ดของ
โซเชียลอ่า อ๋อ
ปลื้มปริ่มไหม
เราเนี่ยนะครับ
น้ำตาคลอไหม?
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความเป็นแฟนของผมเนี่ยเริ่มแรกก็ได้ผู้จัดการคนใหม่ชื่อเสียงก็ยังไม่ค่อยที่
อืม
อา
น่าไว้วางใจ
อืม
อืม
ก็ตุ้มๆต่อมๆอยู่ว่าจะจบ top four ได้หรือเปล่า
อืม
แต่พอคุมทีมไปเล่นไปเล่นมาทีมมันเล่นดีมีสปิริตได้ลุ้นถึงสี่แชมป์
อืม อืม
ถ้าจะให้ดีนะปีนี้นะ
มันควรจะมีติดมากกว่านี้ใช่ไหม
มันควรที่จะเป็น double แชมป์หรือ
โอ
triple
อื
๊
แชมป์อะไรอย่างเงี้ย
ม เพราะว่ามีโอกาสเยอะแต่
ย
เพราะว่าเข้าเข้าชิงคาราบาวครับกับนิวคาสเซิลไงก็ก็ก็พ่ายไปสะดุดขาตัวเองไปสะดุดสะดุดสาลิกาดงไปนะฮะแต่ว่าก็
ว่าอัน ใช่ สะดุดนิดนึง แต่อันเนี้ยก็
ก็ก็ดีใจ
ชื่นชมอาร์เนอร์สล็อตนะ เพราะว่าการที่เขาเข้ามาทำทีมแต่เขาสามารถที่จะแบบเหมือนต่อต่อเนื่องอะต่อแบบจากรอยต่อที่แบบว่าทุกคนทั้งศรัทธาทั้งแบบทำประสบความสำเร็จมาเชื่อว่าเขาต้องกดดันแล้วก็อาจจะแบบไม่ใช่นักเตะที่ตัวเองเลือกมา
Klopp ทำไว้อืม
แต่สามารถทำให้ทุกอย่างมัน smooth แล้วก็ก็แชมป์อะก็แชมป์อะค่ะ
คือคือทุกคนเนี่ยเป็นเป็นสมบัติของเจอร์เก้นคล็อปหมดเลย
ใช่
อืม
นะฮะแล้วก็เป็นแท็กติกของคล็อปที่วางไว้แต่ว่าเขาเนี่ยเข้ามาปรับเปลี่ยนมาปรับจูนนิดๆหน่อยๆปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นจาก
อืม
สี่ สาม สาม เป็น สี่ สอง หนึ่ง สามสี่ สองสอง
อือฮึ
สอง อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กราเฟนแบกที่โอ้โหกลายเป็นเทพจุติขึ้นมาเห็นบอกว่าปีนี้ได้
อืม อืม
เป็นนักเตะ
ดาวรุ่ง
ดาวรุ่งยอดเยี่ยม ด้วยนะฮะเนื่องเนื่องจากว่าอาร์เนสลอตเนี่ย เปลี่ยนเขาจากเดิมที่ตอนซื้อมาจากบาเยิร์นเป็นตัวรุก
ครับ อืม
เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแต่ว่าอาร์เนสลอตนี่เอามาปรับ มาเล่นเกมรับคู่กับแม็กอลิสเตอร์
อืม
อืม
โอ้โหองค์ลง
ปรากฏว่าดีซะอย่างนั้น เออ นี่แหละค่ะ คนเก่าก็ยิ้มแก้มปริแบบนี้เลยนะคะอ้าวเดี๋ยวรอดูฤดูกาลหน้าค่ะ ไม่แน่นะคะอโมริมของดิฉัน <laughs> อาจจะกลับมาก็ได้ คือตอนแรกอะแบบเหมือนถอดใจแล้วนะ แต่ว่าหลายคนชมเลยว่า speech ของอโมริมตอนที่จบการแข่งขันนัดสุดท้ายอะเออมันดีนะ
อืม
มันเหมือนจะทำให้แฟนกลับมารู้สึกว่า
ฮึกเหิม
มีความหวังขึ้นไปอีกนิดนึงว่าแบบเฮ้ยฤดูกาลนี้มันจบไปแล้วปล่อยมันไปเดี๋ยวเราอาจจะแบบมีฟ้าหลังฝนในฤดูกาลต่อไปก็ได้
เออ ไม่ลืมลืมลืมเอาภาพมาให้
เพราะว่ายังไม่ใช่นักเตะที่อโมริมเลือก
ใช่
เห็นภาพที่สนาม
ยังไม่ใช่นักเตะที่อโมริมเลือก
อืม
ที่สนามแมนยูที่เขาถ่ายภาพมา มีที่มีรุ้ง
เอ
กินน้ำพาดอยู่บนสนาม
อเห็นไหม ฟ้า
อืม
โอ้ยพอดี
หลังฝน
ฝ่าหลังฝน
เลย
ต้องย่อมสดใสเสมอ
ใช่เพราะว่าเขาอะเคยพูดเอาไว้ว่าเนี่ยคือตอนที่เขาเข้ามาเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากมันเหมือนพายุกำลังโหมพัดกระหน่ำอยู่ แต่ว่าตอนนี้มันได้ผ่านพ้นไปแล้ว อยู่ที่คุณจะเลือกเอาว่าคุณจะไปยึดติดกับอดีต หรือว่าเราจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน อันนี้คือถอดคำพูดเขามาเลยนะ
เออแต่ว่าพายุก็ลูกใหญ่ไม่ไม่พักเลยนะ
โอ้โห เออ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ
ก็คือ เคยเคยเห็นแมนยูอยู่จบอันดับที่สิบหกไหมฮะ
ไม่เคย อันนี้สิบห้าค่ะคุณ
อ๋ออ๋อ
สิบห้าค่ะคุณ
คุณอย่าบูลลี่คุณอย่าลดค่ะ มันลดแล้วคุณอย่าลดมันไปอีก <laughs>
มันขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
อ่า
เออไม่เคย
เคยเห็นต่ำสิบต่ำสิบไหม
ไม่เคย ใจใจคิดว่าอีกนิดนึงจะหลุดไปแบบตกชั้นได้แล้วว่าฤดูกาลหน้า ถ้ามันยังเป็นแบบนี้อยู่
ตอนตอนสมัยที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคุมเนี่ย
อืม
ผมยังมองไม่เห็นเลยว่าทีมไหนจะมาล้มแมนยูได้ตอนนั้นน่ะ
อืม
คือแบบเป็นเป็นทีมที่แบบตายยาก
แต่อันเนี้ยมันก็พอ
เป็นเป็นปีศาจแดงเป็นผีจริงๆ
พอมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านแล้วก็อะไรหลายอย่างมันยังไม่เข้ารูปเข้ารอยมันยังไม่เข้าที่มันก็เลยยังไม่สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้นี่ แต่ว่าฤดูกาลหน้าอย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยทำงานแบบ ยังไม่ได้มี ตัวผู้เล่นของตัวเองที่เอามาหยิบเอามาวางได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเดี๋ยวเราต้องดูว่าเขาจะขายใครไปบ้างแล้วสามารถซื้อใครเข้ามาเพื่อ support แผนการเล่นของเขาได้จริงๆหรือเปล่า
เห็นบอกว่า here we go แล้วนี่มาเทอุสคุนย่า
ก็ เออใช่
ใช่
มาแล้วหนึ่งแล้วก็คนที่จะไปก็แว่วๆว่าจะเตรียมโละหลายคนอาจจะไปมีคุยกันหลังไมค์แล้วด้วยก็ได้ว่า
มีกานาโชไหม
คุณอาจจะไม่ได้อยู่ในแผน
กานาโชอยู่ไหม
คือมันก็มีกระแสว่าเขาถึงกลับไปบอกกานาโชแล้วว่าคุณไม่ได้อยู่ในแผนหาทีมใหม่ได้เลย
นัดสุดท้ายยังไม่มีชื่อเลย
อืม
ไม่มีชื่อลงแต่ว่าพอมีคนไปถามเยอะๆมั้งนางก็บอกว่าก็ยังเป็นเขายังเป็นแมนเชสเตอร์อยู่เนี่ยที่จะมามาเลเซีย
ใช่ ๆอา
ก็มาด้วยยังอยู่ใน
อืม
ขึ้นเครื่องมาแล้ว
ทีมเออแต่ได้ลง
แล้ว
อืม
หรือเปล่าอีกเรื่อง
ศูนย์หน้าตัวเป้ามารุสฮอยลุน เป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้ไม่เห็นได้ยินชื่อเลย <laughs> แต่ว่าคนที่มีคนอีกคนหนึ่งที่มีทีมมาสนใจก็คือเขาได้พูดออกมาเองว่าตัวเขาค่าตัวเยอะเนอะถ้าเกิดว่าสามารถขายเขาแล้วเอาเงินมาแบบซื้อตัวผู้เล่นอื่นๆเพิ่มได้อะก็ถ้าอยากทำแบบนั้นเขาก็พร้อมนะ
อืม กัปตันเหรอคะกัปตัน
ไม่สังเกตไหมว่า
นั่นก็คือเดอะแบกของทีม
ตัวของแมนยูเนี่ยที่ที่ปล่อยยืมปล่อยออกไปเนี่ยได้ดิบได้ดีกันหมดเลยนะพี่
อืม ใช่อืมเพราะอะไรอ่ะทำไมอยู่ที่นี่แล้วมันแบบมัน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 ไม่สามารถที่จะโชว์สิ่งที่ตัว
ไม่
อย่างมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยก็กลับไปติดทีมชาติอังกฤษ
เองมีได้ อืม
เล่น
อืม
ยืมตัวไปอยู่วิลล่านี่เล่นดี
แล้ววิลล่าเขาจะเอาไหมฤดูกาลหน้า
เล่นดี มันก็คือเหมือนมีโอกาสได้ลงด้วยได้แบบอยู่ในจุดที่ตัวเองแบบถนัดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ
ไม่แต่อยู่แมนยูก็ได้ลงนะแต่ว่าเหมือนสปิริตมันไม่ค่อยมี
เออ
เขาไม่ถูกกับผู้จัดการทีมหรือเปล่านี่อันนี้
อืม
อืมอืม
ไม่ทราบนะไม่ไม่ไม่อยู่ในแผนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืม
อย่างแล้วก็
ใจมันไม่มา
แม็กโทมิเน
ใครนะแอนแอนโทนี เดอะหมุนที่เ
แอนโทนีอ่าดิ
อืม
ออ
เบติสฮะ
ริวเบติสอ่ะโอ้โหไปเป็นขวัญใจของริวเบติสเลยนะ
อืม
เล่นดีทั้งยิงทั้งจ่ายแล้วก็พาทีมที่เข้าชิงกับเชลซีใช่ไหมฮะ
อืม
แม็กทอม แม็กทอมก็ไปเป็น
อืม
เอ็ม วี พี ของ
เออเห็นปะ
กันโชซีรีเอ
แต่ละคนก็ไปดีๆทั้งนั้นเอาแต่ว่าอย่างอย่างบูโน่เนี่ยทีมที่มาสนใจเขาก็คือทีมอัลฮิลัสนะคะเตรียมจะยื่นสามร้อยล้านปอนด์เพื่อจะมาซื้อตัวเขา
ซีรีอา <chuckles>
น่าสนไหมล่ะสามร้อยล้านปอนด์จะให้ทีมเนี่ยหนึ่งร้อยล้านปอนด์แล้วก็อีกสองร้อยล้านปอนด์เป็นของนักเตะสัญญาสามปี
สะเทือน
มามากอบโกยกันเลย
อืม
ใช่แต่เขาขีดเส้นนะว่าให้ตัดสินใจแค่พฤษภาคมเท่านั้นเลยกว่านี้ไม่เอานะจ๊ะอย่างเงี้ย
ค่าเหนื่อยเจ็ดแสนปอนด์ต่อสัปดาห์
ถูก
ใช่
สัปดาห์ไอเดือนหนึ่งมีสี่
โอ้ยมีเสียงในหูแบบโอ้โหอย่างเงี้ยมาเลย
เดือนหนึ่งมีสี่สัปดาห์
อยู่ทำไม
เจ็ดสี่ยี่สิบแปด
ก็ฝีเท้าเขาไม่ธรรมดาไงก็ต้องดูก็ต้องชั่งน้ำหนักดูว่าเขามีความสำคัญกับทีมหรือเปล่าหรือว่าถ้าขายเขาออกไปแล้วไปซื้อตัวใหม่ๆมามันจะแบบเปลี่ยนรูปแบบหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหม
ขายกัปตันทีมเลยนะ
อืม
บรูโน่เฟอร์นันด์เนี่ยกัปตันทีมเลยนะฮะ
ก็ลองดูตำแหน่งดูตำแหน่งอื่นๆนะเรา
และคนหนึ่งปีนี้ที่หายไปเลยหลังจากที่ปีปีที่ผ่านมาเนี่ยโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นดีมากเลย
เมนูอะ เมนู
เมนู
อืม
อือฮึ
นะฮะก็ ฟอร์ม drop ไปซะดื้อๆเลยหลังจากที่มีการเปลี่ยนผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามา
เขาก็บอก เปลี่ยนระบบมันเลยดูไม่ได้
อืมมันไม่เข้ากับเขาหรืออาจจะไม่ได้อยู่ในแผน
อืม
ไม่เข้ากันในระบบของอโมริม
อย่างนั้นนะเออ อ่ะก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะมีนักเตะใหม่ๆมาแฟนผีก็เฝ้ารอนะครับแล้วก็เนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวไว้ฤดูกาลหน้าฟ้าหลังฝนมันจะเริ่มนับหนึ่งกันใหม่สำหรับทุกทีมแล้วเราค่อยมาว่ากันใหม่
ครับ ก็เอาใจช่วยทีมเพื่อนรักด้วยนะครับ
เราไม่มีต้องไปแข่งอะไรเลยนะคะเราแบบลุยลีกอย่างเดียวเลยนะ
ใช่ เต็มเต็มเลยบอลในประเทศอย่างเดียวเลย
ในประเทศอย่างเดียว
อย่างเดียวไม่บินไปไหนไม่มีกลางสัปดาห์
พรีเมียร์ลีก อย่างน้อยๆนี่ต้องหวัง top four แล้ว
โอ้โห
นะครับเพราะว่าไม่ไม่มีแมตช์ไปแข่งยุโรปเลย
ขอ ขอดูนักเตะก่อนนะถ้าประตูยังเป็นโอนาน่าอยู่กองหน้ายังเป็นฮอยลุนอยู่อะไรแบบเนี้ยขอขอคิดก่อนขอคิดก่อนว่าจะแบบมั่นใจกับทีมได้หรือเปล่านะคะอ่ะนี่ก็เป็นบทสรุปของพรีเมียร์ลีกนะคะสามชั้นที่อ่าสามทีมที่ตกไปนะก็จะมีทั้งเอ่อเลสเตอร์นะจ๊ะแล้วก็
ไม่เหนื่อยเดินทาง <chuckles> เลสเตอร์ อิปสวิช
อ่าอิปสวิช
อิปสวิชทาวน์
แล้วก็เซาท์แฮมป์
แล้วก็เซาท์แฮมป์ตัน
แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันนะครับ
ตัน
ส่วนทีม
ขึ้นมาปีเดียวแล้วก็ลงเลย
อ่า
เออขึ้นขึ้นลงลงทีมนี้
ไม่เดี๋ยวก็คือเดี๋ยวเลสเตอร์เนี่ยเขาจะลงไปเอาแชมป์
อ่าแล้วก็ขึ้นมาใหม่ปีหน้า
อ่าขึ้นมาใหม่
แชมเปี้ยนชิพนะ
เออ มันก็จะเป็นทีมที่แบบว่าวนๆเวียนๆนะส่วนทีมที่ขึ้นมาเลื่อนชั้นมาก็จะมีลีดนะครับแล้วก็
เบิร์นสลีย์
มีอาร์เบอร์ลี่
เบอร์ลี่แล้วก็ซันเดอร์แลนด์
แล้วก็ซันเดอร์แลนด์ทีมสุดท้ายที่เพิ่งเพ
อ่า
แมวดำแมวเก้าชีวิตของแท้
ย์ออฟมาอ่าเขาบอกกลับมาในรอบ
นะครับ
เจ็ดปีใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ก็เป็นบทสรุปของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวฤดูกาลหน้าว่ากันใหม่นะคะอ่ะอีกหนึ่งความเมามันหลังจากที่เราพูดถึงเรื่องของฟุตบอลไปแล้วไม่พูดถึงไม่ได้นี่ก็คือบาส
บาสเกต
สามคูณสามเอ
เป็นยังไงบ้างครับ
สุดสัปดาห์ที่ผ่าน
อ
เป็นยังไงบ้าง
มา
สนุกสนานมากเมื่อวานนี้คือมันยาวนานมากนะ
ใช่
แข่งกันตาเปียกตาแฉะเลยอ่ะเพราะว่า
แต่ละวัน วันละสามสิบ กว่าคู่
โอ้โห
โห
เออนี่เปิดดูอยู่แบบว่าแทบจะแบบ สงสารคนพากย์ก็สงสารแล้วหนึ่ง เพราะว่าโอ้โหมันจังหวะลุ้นจังหวะอะไรยิ่งถ้าคู่ไหนสูสีอะไรอย่างเงี้ยมันแทบจะแบบโอ้อ้าวพากย์ไม่ทันแล้วก็ถ้าเป็นทีมเต็งๆเนี่ยคนดูก็มาเยอะมากแล้วก็มันไม่ได้มีแค่แข่งบาสก็จะมีช่วงระหว่างที่เป็นทีมต่อทีมก็จะมีสีสันมีนู่นนี่นั่นไปเล่นกงเล่นเกม
มีร่วมสนุกเล่นเกมแจกของ
ครับ
ใช่
รางวัลนะคะ อืม
ไปส่องหน่อยหนุ่มหล่อสาวสวยหรือให้แบบมาตรงมาเต้นกันอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ผลการแข่งขันของภาคอีสานมันแอบมีพลิกล็อกด้วยอ่ะ
เอ อ ใช่
เพราะว่าเราเอาแค่สองทีมเท่านั้นก็คือแชมป์กับรองแชมป์ที่จะได้ไป
รองแชมป์
ครับ
ต่อแล้วก็ตัวที่แบบเต็งๆมาเลยสำหรับบาสเกตบอลสามคูณสามก็คืออัสสัมชัญโคราชแต่
อา
อืม
ปรากฏได้ที่สาม
ใช่
ได้ที่สามคือไม่ได้ไปต่อนะคะ
จบแค่นั้นพอแค่นั้น
โอ้จบแค่นั้นเลยน่าเสียดายมากคือเขาส่งมา เอ บี ซี เลยสามทีมแต่ว่าค่อยๆล่วงไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งจนมาเหลือทีมสุดท้ายก็คือทีม A นี่แหละแต่ว่ามาพลาดแพ้รองแชมป์
ดูเหมือน หมดแรงเหมือนกัน
แต่มันก็หมดแรงอยู่นะเพราะว่าแข่งแบบ
แมตช์วันหนึ่ง โอ้โฮ
ใช่
หลายแมตช์
ก็ค่อนข้างหนักใช่เออนะคะแต่ว่าแชมป์
สอง อา
ก็คือพนมไพรวิทยาคาม A อันเนี้ยก็ต้องบอกว่าเป็นม้ามืด
จาก
จากร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
เอ
นะครับ พนมไพร
เออ
อ
ไม่ใช่ยิ่งใหญ่ อ่า สูงพุ่งปี๊ดขึ้นฟ้าอย่างบั้งไฟสิบล้าน
อื
โอ
อืม ก็
้
ม
ยังมีทีมบาสสามคูณสาม
ถูกต้องเอออัน
เออ
เพราะ
นี้ก็ถือว่าเป็นม้ามืดเพราะว่าจริงๆขนาดตัวเขาเองยังตั้งเหมือนตั้งเป้าว่าให้ผ่านรอบแบ่งสายแบ่งกลุ่มมาแบบเข้าสิบหกทีมอ่ะก็โอเคแล้ว
ครับ
แต่ปรากฏสุดท้ายทะลุมาถึงแชมป์เลยนะจ๊ะเพราะว่าเขามีตัวเต็งที่เป็นสองคู่ประสานกันก็คือคนที่ได้ เอ็ม วี พี ด้วย
น้องคาวี
คาวี
อาโอ้โฮคนนี้
คนพากย์เขาให้ฉายาว่าคาวีคามือ
คาวีคามือ
เออ
โอ้โฮ
จับยัดห่วงยัดลงยัดลงแล้วก็มีแบบเทคนิคในการแบบประสานงานกันแล้วก็ชูตสองแต้มเออถ้าเกิดว่าทีมไหนชูตสองแต้มแม่นๆเนี่ยโอกาสมันจะเยอะเลยนะเออนะครับ
แล้วเวลาคู่ต่อสู้ชูต อย่างเงี้ย โอ้โฮ บล็อกได้เกือบหมดอะ
ใช่
คือแบบถ้าไม่หลอกล่อดี
เออ
ๆ ถ้าขึ้นแบบตรง ๆ นี่นะ ไม่ผ่านมือคาวี พอเพื่อน
เออ
ๆ ยังพูดเลยหลังเกมไปสัมภาษณ์มาบอก "โอ้โฮ วันเนี้ยได้เพราะเพื่อนเลย
คาวิคามือเออนะก็เลยได้
เพื่อนแบก <chuckles> คาวีแบก
สม สมฉายาว่าคาวีคามือ
ได้เอ็ม วีพีไปถูก่ต้องแต่ก็ต้องชื่นชมการร่วมงานแล้วก็วางแผนมานะก็ร่วมงานกับวัฒนาแซ่ลิมเป็นคู่หูจอมแกร่งเลยก็ช่วยกันแบบยัดห่วงนะคะทำให้เอาชนะเป็นแชมป์ของภาคอีสานมาได้
ใช ส่วนอีกทีมหนึ่ง
ส่วนรองแชมป์ อืมก็คือบัวหลวงวิทยาคม A อันนี้มาจากบุรีรัมย์นะคะก็อย่างที่บอกว่าพลิกล็อกเอาชนะอัสสัมชัญ
บุรีรัมย์ ใช่
นครราชสีมา A มาได้ก็เลยได้มาในตำแหน่งรองแชมป์นะคะแต่ว่าตัวผู้เล่นของเขาก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าเขาก็มีนักกีฬาระดับ top ๆของบาสสามคูณสามอยู่ด้วยเหมือนกันเนี่ยก็เป็นความสนุกสนานนะพี่เอ็กซ์แอบโทรมาเมาให้ฟังบอกหูยมันมาก
เออ
คอแหบคอแห้งกองเชียร์เนี่ยยิ่งถ้าเป็นแมตช์ไหนที่เป็นอัสสัมชัญนะกองกองเชียร์ก็จะมาเยอะมีทั้งแบบผู้ปกครองเพื่อนๆอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นสนุกสนานมากๆแล้วก็
อุ๊ย
เพราะอัสสัมชัญก็เหมือนเจ้าถิ่นเนาะ
ความสนุกแบบนี้ก็จะมีต่อ ใช่
อยู่ในโคราช
เออ
โคราชนะครับ
อา
แต่เนี่ยแหละด้วยความที่มันปีเป็นปีแรกมันไม่มีทีมวางแล้วก็มันแค่สิบนาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่คือแบบมันนิดเดียวมันสามารถพลิกได้เลย่อะ
ใช
คือแต้มมันไม่ได้ห่างกันมาก ถ้าแบบโอ้โฮ
อืม
ใครแบบช็อตไปสักนาทีหนึ่งนะ
โอ้
โดนไล่โดนแซงเลย
ยิ่งช่วงท้ายๆเกมอ่ะมันเป็นแท็กติกกันแบบแม้กระทั่งแบบสิบวิสุดท้าย
อะฮะ
สิบสี่วิสุดท้ายอะไรเงี้ยในการว่า
คือ
มี
จะเล่นยังไงอ่ะ
พวกบาส พวก อ่า ฟุตซอลเนี่ย ทุกวินาทีนี้มีค่า
ถูกต้อง
ทั้งนั้นนะครับมันสามารถทำสกอร์ทำแต้มได้หมดเลย
เออ บางทีแบบนำอยู่แค่ลูกเดียวจะดึงยังไงอ่ะสองคะแนนเนี่ยดึงยังไงให้แบบเขาแบบไม่สามารถที่จะเข้าไปทำคะแนนเพิ่มได้ให้มันเวลารีบๆหมดไปซี่หรืออะไรแบบนี้นะคะก็
มีแบบโดนตีเสมอในช่วงวินาทีสุดท้ายก็มี
ชมกันได้
ต้องเล่น
ใช่
ใช่
ต่อเวลากันโอ้โฮ
ก็คือ กีฬาเนี่ยมันต้องใช้ทั้งบู๊และบุ๋นไปพร้อมๆ
อืม
อืม
กัน
ต้องมีการวางแผนนะคะอ่ะก็เตรียมตัวกันมาดีๆเลยนะคะสำหรับรอบต่อไปที่จะเกิดขึ้นในเสาร์อาทิตย์นี้เราจะขึ้นเหนือแล้วนะคะเป็นคิวของภาคเหนือกันบ้างไปแข่งขันกันที่จังหวัด
นครสวรรค์
นครสวรรค์อ่า
อา
เตรียมตัวกันไว้ได้ดีทั้งกองเชียร์นะคะแล้วก็ทั้งนักกีฬาด้วยอย่างที่บอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้แม้ว่าคุณเป็นตัวเต็งหรือเตรียมทีมมาดีแค่ไหนแต่ถ้าพลาดไปจังหวะเดียวเนี่ยก็อาจจะหมดสิทธิ์ได้เพราะว่ามันเป็นการแข่งขันแบบน็อกเอาท์ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแพ้ตกรอบเลยนะคะตอนนี้ได้มาแล้ว สอง ทีมเดี๋ยวก็รอไปในแต่ละสัปดาห์ก็จะได้เพิ่มจนครบ แปด ทีมเข้ามาชิงกันอีกรอบหนึ่งที่กรุงเทพนั่นเองนะคะอ่ะเอาใจเชียร์กันด้วย
สัปดาห์นี้ก็ไปเชียร์ เอ๊ย ไปแข่งกันที่โรงเรียนสตรีนครสวรรค์
ถูกต้องนะ
ครับ
ไปเชียร์กันได้หรือถ้าไม่
คะอ่ะชมกันออนไลน์ได้เหมือนเดิม่
ใช
นะ
แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ อยากจะฝากน้อง ๆ เห็นที่ภาคอีสานอะค่ะเขาจะมีแบบแนะนำตัวนะก่อนลงมาอะไรเงี้ยแต่ละที่อา
ค่ะ นะเปิดตัวนะเดินออกมา
ผลแพ้ชนะเรายังไม่ต้องสนใจ เราเตรียมท่าเด็ด ๆ มาก่อน อา
มาทำ
มัน
รับรองเกิด
มีมมาทำมีม
จะเกิดก็วันนี้แหละเออมันจะเกิดก็
เออทำมีม ไป
มา
วันนี้
คิดมา
ทำมี
แหละ
ไปคิดมา
มนะครับ
อย่าง
เออนะ
เผื่อเผื่อ
ภาคเหนือทีนี้
คะ
จะมีมีมเหมือนน้องฟุตบอลเจ็ดสีไง
ชยานนท์ ใช
นี่เชียร์นนท์
ที่
่
เชียร์
ดีใจตั้งแต่ลูกยังไม่เข้า
เอออะไรแบบนี้นะคะอ่ะ
<laughs> กลายเป็นกลายเป็นไวรัลได้เลยนะฮะ
รอโมเมนต์แบบนี้อยู่นะคะมาสนุกด้วยกันได้นะคะมาเชียร์กันได้ทั้งที่สนามแล้วก็ทางออนไลน์นะคะอ่ะแต่วันนี้น่าจะหมดเวลาแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะคะวันจันทร์
พุธ
อ่ะเออพุธวันนี้วันจันทร์
วันพุธ
<laughs> นึกว่าวันนี้วันศุกร์วันนี้วันจันทร์เจอกันใหม่วันพุธนะคะ สิบสี่นาฬิกาเช่นเคยค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ั
บ๊าย
บ
ะ
บายกิ้งกิ้งกิ้ง
Ch seven H D ที วี เพื่อคุณ